อาจารย์มองว่าสิ่งที่อาจารย์เคยผ่านจากระบบโซตัสกับโซตัสของที่นี่ไม่เหมือนกัน อาจารย์จบลาดกระบังมาเนี่ย เรารักกัน และพี่เขารักเรา เรารู้ได้ในท้ายที่สุดว่าพี่รักเรา และพี่ก็จะไม่ยอมให้เรา เอ่อ หลุดออกไปนอกสายตาจากระบบที่ควรจะเป็น แต่ระบบที่นี่หลังจากที่อาจารย์มาทำงาน อาจารย์มองว่าเราอาจจะพยายามทำระบบแบบที่มันเป็นระบบแบบนั้นนั่นแหละ แต่ด้วยกระบวนการความเข้าใจ ประเพณีปฏิบัติที่สืบทอดอ่ะ มันเพี้ยน มันกลายเป็นว่า มีแต่อัดกัน แต่ไม่ได้รู้สึกว่า ในชั้นที่มัน ห่างๆกันมันจะรักกัน มันมันอาจารย์ไม่รู้สึกภาพนั้น อาจจะรู้สึกว่าในชั้นที่ใกล้ๆกันน่ะ อาจจะแบบ คงจะ ตามกันถึง แต่ถ้าพอไกลไปอ่ะ ไม่ได้รู้สึกว่า ความรู้สึกผูกพันที่ได้จากไอโซตัสที่เรารับน้องเราฝึกว่าน้องต้องรู้สึกดีกับความเป็นวลัยลักษณ์อะไรไม่ไม่ถึง อาจารย์รู้สึกไม่ถึง อาจารย์มีเชียร์ของลาดกระบังอาจารย์กลับไปอย่างเงี้ย ถ้าสมมติอาจารย์เป็นรุ่นพี่ อาจารย์มองว่าน้อง ที่อยู่ในยุคปัจจุบันทำไม่ถูกเนี่ย พี่ๆมีสิทธิ์พูด แต่น้องจะทำไม่ทำอยู่ที่ว่า เราคุยกันเข้าใจกันไหม แต่ถ้าสมมติว่าที่นี่มันเหมือนกับว่ามันลุยโหดอย่างเดียวอ่ะ มันไม่ได้ มันไม่ได้เติมน้ำให้ต้นไม้โตด้วยอ่ะ มันเหมือนกับมันลุยลุยลุยเพื่อความมันอ่ะ อาจารย์รู้สึกอย่างนั้น แต่ไม่รู้นะ ปีหลังๆมาบางกลุ่มเริ่มดีขึ้นนะ ปีที่ประธานเชียร์ของสโม เข้ามากำกับดูแลไอ้รุ่นรุ่นที่ไปวิ่งไปทำอะไรเนี่ย ถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์มันมีมิติ อื่นด้วยนอกจาก ความสะใจอ่ะ ระบบนี้จะดี แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ระบบนี้ทำด้วยความมันอย่างเดียวอ่ะ ระบบนี้จะไม่ดี มันแล้วแต่เราจะใช้
ผมแค่แนะนำได้ว่า ตัวชี้วัดใดที่ทำให้ระบบมันดี สิ่งที่ระบบดีคือพี่ อ่า ต้องเป็นพี่ ในทางด้านวิชาการ คือพี่ระบบโซตัสนี้พี่ต้องเป็นผู้สอนได้ อ่าสอนทุกด้าน และพี่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีได้ เนี่ยคือระบบผมมองว่าถ้าพี่ทำได้เป็นตัวอย่างที่ดีไม่มีปัญหา ตัวชี้วัดที่สองคือจำนวนของนักศึกษาที่ นักศึกษารุ่นน้องเนี่ยมีการทายน้อยลง เนี่ยตัวชี้วัดนี้ตัวชี้วัดที่สอง ตัวชี้วัดที่สามก็คือ ความสัมพันธ์ของพี่กับน้อง มันต้องเจริญงอกงามมากขึ้น ความสัมพันธ์นี้ชี้วัดอย่างไร เช่น เวลาทำงานกลุ่ม ในวิชาหนึ่งวิชาที่มีพี่เปอร์มาเรียนด้วย พี่เปอร์กับน้องต้องไม่เกรงกัน ต้องไม่เกรง น้องสามารถที่จะให้พี่เข้าร่วมกลุ่มได้ โดยไม่รู้สึกอะไร อ่า ตัวชี้วัดที่สี่ กิจกรรมที่ทำเพื่อ บำเพ็ญประโยชน์หรือทำให้แก่ผู้อื่น ยังมีน้อยเกินไป ยังไม่เห็น เช่น เอาง่ายๆเลยนะ รณรงค์การจอดรถ มอไซค์ให้เป็นระเบียบด้วยระบบการรับน้องเนี่ย ผมมองว่านี่คือตัวอย่างหนึ่งที่จะชี้วัดว่าระบบโซตัสเราแข็งแรงหรือไม่แข็งแรง
อาจารย์ว่าจริงๆในทิศที่เรากำลังทำอยู่ดูดีขึ้นหลักคิดที่ถูกและอาจารย์อยากเห็นนะคือ อยู่ในกระบวนการที่เป็นมาตรฐานสากล ส่วนการลงโทษวินัยอะไรไม่ได้เป็นข้อไม่ได้เป็นข้อจำกัดนะอาจารย์เห็นด้วยเราควรโดนฝึกน้องๆควรโดนฝึกแต่เราต้อง ท้ายที่สุดบอกเขาได้ว่า เรารักเขา เราอยากใช้ชื่อว่าเป็นรุ่นพี่เขาแล้วเขาก็จะรู้สึกดีและยอมรับเราในฐานะรุ่นพี่เราโดยรวมดูทิศก็ทิศทางดูดีขึ้นนะ